อ่าตอนนี้พอก่อนนะครับอ่า แขนงก็คือกิ่งนะครับกิ่งที่ออกจากต้นไม้เราเรียกว่าแขนง แขนงคือกิ่งก้านที่ออกมานะครับสาระศิลปะนะครับที่เราเรียนจะมีทั้งหมดสามวิชานะครับมีทัศนศิลป์นาฏศิลป์คือทัศนะคือการมองศิลปะคือความงามดังนั้นนาฏศิลป์หมายถึงการมองความงามนะครับการมองความงามอย่างเช่นภาพที่ครูวาดที่ครูเอามาติดให้เราดูนะครับที่เพื่อนเราวาดที่เราอะไรต่างๆนะครับภาพต่างๆในห้องก็เป็นงานทัศนศิลป์ถามว่าการเขียนเป็นงานทัศนศิลป์ไหมครับ
เป็น
งานเขียนก็เป็นการพูดเป็นทัศนศิลป์ไหมครับ
เป็น
เป็นนะครับการพูดการเขียน ส่วนดนตรีดนตรีคือการร้องเพลง นี่ก็คืองานทัศนศิลป์เช่นเดียวกัน ไหนใครเคยร้องเพลงบ้าง ใครเคยเข้าห้องน้ำแล้วฮัมเพลงในห้องน้ำบ้าง นี่ก็เป็นทัศนศิลป์อย่างหนึ่งนะครับอานาฏศิลป์นะครับใครใครชอบนาฏศิลป์นาฏศิลป์คือการเต้น แบบไปงานศพก็เต้นมีไหมใครไปงานศพเต้น อ่านะครับห้ามเต้นนะครับเพราะงานศพเป็นงานที่ อ่างานที่โศกเศร้านะครับเราไปงาน นาฏศิลป์เฉพาะงานที่มีความสนุกสนานรื่นเริง นะครับนี่คือศิลปะนะครับเราจะเอาไว้สามแขนงด้วยกันนะครับเอาไว้สามกิ่งด้วยกันนะครับมาเป็นงานศิลปะหนึ่ง เรางานทัศนศิลป์คือการมองเห็นความงามทุกอย่างนะครับทัศนะหมายถึงการมอง ดนตรีก็คือดนตรีงานดนตรีต่างๆนะครับเสียงเพลงนาฏศิลป์คือการร่ายรำใช้มืออะไรต่างๆร่ายรำ นะครับอ่าทีนี้อันดับแรกของเรื่องทัศนศิลป์ก็คือเรื่องอะไรครับ อ่าเต้นอ่านพร้อมกันครับ อ่าพอ อ่านะครับเส้นก็คือ อย่างเช่นเราจุดดินสอจุดปากกานะครับจุด จุดติดกันไปยาวๆก็จะเป็นเส้นนะครับนี่แหละเส้นเกิดมาจากตรงนี้นะครับ เส้นจะมีกี่ทิศครับ หนึ่ง สอง เส้นจะมีแค่สองทิศนะครับส่วน ลักษณะเส้นนะครับก็จะมีต่างๆนานานะครับอย่างเช่นเส้นหยักเส้นสับสนเส้นขดเส้นโค้งหรือเส้นเหลี่ยมเส้นอะไรต่างๆนะครับนั่นคือลักษณะเส้นแต่เส้นจริงๆมันจะมีแค่สองทิศเท่านั้น นะครับเป็นเส้นตรงกับเส้นโค้ง นะครับไหนใครเคยขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาทางโค้งมั่ง ทางลาดยางเราจะมีทางตรงกับทางโค้งเท่านั้นนะครับเป็นเส้นนะครับเราเรียกภาษาอังกฤษว่าลาย นะครับนี่คือ อ่าเรื่องเบื้องต้นของงานทัศนศิลป์นะครับของเรานะครับจะเรียนทางด้านหัตถศิลป์ก็คืองานที่ทำด้วยฝีมืออาจจะเป็นงานเป็นงานปั้น งานวาดภาพหรืองานระบายสีอะไรต่างๆนะครับอานักเรียนจะเห็นว่าครูใช้เส้นต่างๆเยอะแยะเลยนะครับในภาพเช่นภาพภูเขาหรือภาพอะไรพระพุทธศาสนานะครับพระพุทธเจ้าอันนี้ครูก็ใช้เวลานานนะครับเกือบสามเดือนกว่าจะเสร็จร่างออกมานะครับอาจจะได้นี่เป็นแค่ภาพถ่ายนะครับภาพจริงอยู่ที่บ้านครู นะครับ ภาพบางภาพครู ครูวาดไม่ได้ก็ขอเพื่อนมานะครับอย่างเช่นน้ำทะเล อย่างเช่นภาพนู้นนะครับสีสันสวยงามนะครับ จะเลือกภาพให้ดู
ไม่น่าวาดเยอะเลยเนาะ วาดเยอะมันยิ่งระบายยากนะเอง
อย่าไปงัดนะภาพ
ได้อย่าให้อย่าอย่าทิ้งเลย